อุ้ยตายห่า
โถก็เป็นแค่ของเล่นนะนะหมายถึงกูนะของเล่น
เอ้ย
แต่ก็สู้สุดใจ
โอ้ย คุณแนนแกะเร็ว ๆ สิคะ
โอ้ยก็พยายามอยู่
โอ้ย เดี๋ยวใครวางบนโต๊ะกูจะขโมย
ว้ายดูดี
อุ้ย
ขอกล่องใหญ่ได้ปะเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย MOLLY Christmas นะ
เอาเร็ว
เอาเลือกเลขค่ะ
เอาเลือกเลขห้า
ผมเลขสองผมเลขสอง
เลขห้า
เอาเลข เลขอะไรเดี๋ยว
เลขห้า
อันนี้ไม่มีใช่ไหม เฮ้ยเหมือนเขาบอกว่ามันแกะเลยอ่ะ มันแกะแล้วมันแกะเลยนะ
ไม่มันมีเลขเจ็ดนะ มันจะไม่มีเลขหกได้ไง
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่ามันแกะแล้วมันจะได้เป็น นี่ไงหก
นี่ไง
อ๋อ
มือสั่นแต่ละคนมือสั่น
วายได้ของแล้วว่ะ
เฮ้ยแกะดีแกะดี
เอ้ยดี
unbox ดี
ไม่ไม่ไม่เลือกแล้วยังอ่ะเลือก
unbox ดี unbox ดี
เลือกแล้วเอาสอง
แล้วมันแล้วเนี่ย
เอา
unbox unbox
มันแค่อันนี้เองนะ
unbox unbox
อุ้ย
เฮ้ยแกะแกะแกะ
อันนี้อันนี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยแมวด้วยอ่ะหนึ่งกูซื้อต่อซื้อต่อ
อะไร
ซื้อต่อซื้อต่อขายไหม
เท่าไหร่กี่บาท
ขายไหม
มันเหลือการปะ?